ครับสวัสดียามเช้านะครับ ไม่เจอกันนานนะครับ FC เลาะฟาร์มเลี้ยงวัวนะครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องปองปาย สวัสดีปีใหม่ย้อนหลังนะครับ ต้อง กราบขออภัยเนื่องจาก ติดภารกิจนะครับ ค่อนข้างยุ่งมากๆนะครับก็ขึ้นฮอด FC ทุกคนอยู่ นะครับ สวัสดีวันหวยออกนะครับ มื้อนี้วันที่17มกราคมนะครับพอดีเช้านี้นะครับ ปฏิบัติภารกิจอยู่ที่ช.เมืองสุขนะครับ บ้านโนนหนองสิมนะครับ น้ำเกลี้ยง นะครับ พามาเบิงนะครับ พา FC มาเบิง ชุดงัวนอกนำเข้านะครับ เป็นเจ้าของจะเป็นสองเจ้านะครับอยู่นี่ สำหรับตัวที่เราเห็นอยู่นี่นะครับเป็น JDH นะครับ เป็นงัวเทานะครับนำเข้าตัวใหม่ของช.เมืองสุขเพิ่น ตัวนี้นะครับเห็น ลำโตนะครับหน่วยการซึ่งเป็นสายงัวเทาแต่อย่าลืมว่าเขามาประมาณสักเดือนหนึ่ง เดือนกว่าๆนะครับ งัวตัวนี้สมแล้วนะครับ อายุน่าจะเข้า 17-18 เดือนนะครับตัวนี้เป็น JD Hutchins นะครับ นำเข้าจากอเมริกา ส่วนอีกตัวหนึ่งนะครับตัวนั้นเป็น HK นะครับ HK Cattle อเมริกา มูลค่า2ตัวนี่ก็ คิดว่าน่าจะมีอยู่ที่ราวๆ700กะรัตนะครับ700คะแนน สวยนะครับ เป็นงัวเพิ่นเอามาเป็นแม่บอกนะครับ โดยนโยบายทางฟาร์มเพิ่นนะเพิ่นว่า คันข่อยเลี้ยงงัวข่อยขอเลือกงัวแม่บอกจากอเมริกาแท้นะครับ ตัวนั้นเป็นแบรนด์ HK นะครับ HK อเมริกา งัวแดงนะครับ แล้วมาเบิ่งอีกตัวหนึ่งนะครับ เนี่ยตัวที่เราเห็นตัวนี้นะเป็น CC นะครับค่าย CC ตัวนี้ก็เป็นงัวนำเข้าอีกตัวหนึ่ง ตัวนี้ผสมแล้วนะครับตัวนี้ผสมแล้วเป็นสายสโมกกิ้งกันนะครับตัวนี้สวย อันนี้ค่าตัวก็หลายคือกันนะครับ ซึ่งเท่าที่เราเบิ่งนะครับ ตัวนั้น2ตัวนะครับ ตัวนี้อีกตัวหนึ่งเป็นแบรนด์ CC แล้วก็ <coughs> คอกนี้นะครับ ตัวที่เราเห็นอยู่นี่คือตัวที่ผมลง YouTube นะครับทำเขาลง YouTube ที่ผมให้ชื่อว่าบักเทอร์โบนะครับตอนนี้เขากับว่านได้หลอก นะครับ จอดังพร้อมเฮ็ดเขาพร้อม รอโกปันหานนะครับ ตัวนี้เป็นแบรนด์สวอนเนอร์นะครับตัวนี้ก็เป็นงัวนอกคือกัน มูลค่าหลายร้อยกะรัตเหมือนกันนะครับ ตัวนี้ก็เป็นงัวนอกนะครับเป็นของ พีทวีไอฮักทางอเมริกานะครับเจ้าของเป็นอยู่อเมริกา แล้วก็ตัวนี้ก็เป็นงัวนอกกันครับอาจจะเป็นนอกคอกนะครับ นอกประเทศ <laughs> ตัวนี้เป็นงัวในนะครับเป็นลูกคอกนะครับเอามาอยู่นำกันซื่อๆนี่บักเทอร์โบนะครับเห็นปะFC เห็นปะครับ อันนี้หลังจากขุดเขาเป็นเดือนแล้วนะครับว่าในหลอก ไม่ต้องไปไกลถึงเกาหลีนะครับมาถึงที่ก็รอได้ นี่ บักเทอร์โบ ไอเทอร์โบไอเทอร์โบ ตัวนี้เพิ่นจะเอามาสมน้ำไทยเฮานะครับเอาไว้แก่สม เก่งครับตัวนี้เริ่มเป็นแล้วเริ่มถอกเริ่ม หัด ปีนแล้วครับนี่เขานะครับ แล้วมันนี่ก็มาเบิ่งชุด เจนต่อไปที่ผลิตเป็นแม่อุ้มบุญนะครับ ชุดนี้เป็นแม่อุ้มบุญ จะผสมแบงกัดแยกเพศหรือบีฟเพื่อเป็นแม่อุ้มบุญ มันจะเหลืองัวหน่อยอีกตัวหนึ่งนะครับที่อยู่คอกที่เราเอามาที่แรกที่ช.เมืองสุขเอามาที่แรกนะครับ ที่ผมเคยลงไว้นะครับที่ตรวจทองไปแล้ว นี่นะครับ นี่ ตัวนี้เป็น VL ครับแบรนด์ VL อาจจะอยู่ไกลแน่นะครับ VL ตอนนี้ท้องแล้วครับ4 เดือนกว่าๆครับ ท้องออกฟอร์ด604แยกเพศ ตัวนี้700กว่ากะรัตนะครับ700กว่ากะรัตซึ่งท้องแล้ว โดยนโยบายของเพิ่นนะครับตั้งแต่ที่แรกก็คือ แม่บล็อกจะต้องเกิดจาก แม่วัวนำเข้าจากอเมริกาเป็นความตั้งใจของเพิ่นนะครับบ่มีไผผิดไผถูกนะครับ แล้วแต่นโยบายของไผมัน ฉะนั้น ฝากไว้ให้เฮาพิจารณาเบิ่งนะครับการเลี้ยงงัวบ่แม่นว่ามีเงินซื้อซื่อๆต้องศึกษาหลายๆนะครับเพราะว่า เงินค้ำหายากง่ายต่างกันนะครับบางคนก็เก็บหอมรอมริบมา บางคนก็เงินถุงเงินถังนะครับ บางคนก็กู้เงินมาเฮ็ดแต่ให้ศึกษาข้อมูลก่อนเพราะว่า ต้องนำเรียน FC จังซี่นะครับว่า งัวเป็นสิ่งมีชีวิตนะครับ วัวเป็นสิ่งมีชีวิตมันจะเป็นอะไรเมื่อไหร่ก็ได้ ฉะนั้นการลงทุนมีความเสี่ยง ผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลก่อนการลงทุนคือเขาว่านะครับ แต่ชุดเนี่ยเขาคนที่ก้าวเขามาเรียนว่ามันเลือดลอยสายเลือดสูงเนี่ย เขาทำใจมาแล้วเขาเตรียมใจมาแล้วเขาศึกษามาแล้วส่วนหนึ่ง นะครับ บ่แม่นว่ามีเงินซื้อก็ซื้อเอาเลยนะครับ อย่างชุดวันเนี้ยนะครับ เป็นเขาเอามาเป็นแม่บล็อกนะครับตัวนี้สวอนเนอร์ ส่วนออกมาแล้ว มาใหม่ๆจากแคะนะครับ แต่พออยู่กับเฮาดนๆเข้าไปเล่นน้ำเขานะครับไปลูบไปบายก็เริ่มคุ้น นะครับ ไอเทอร์โบสีเข้มนะครับสีดีไอเทอร์โบนี่ <coughs> ชุดนี้ผสมแล้วนะครับ ตัวนี้ผสมแล้วหลังจากที่เขาแก้ปัญหามันนะครับ มันมีปัญหาอยู่นิดนึงนะครับ ตัวเทาก็ผสมแล้ว VL ผสมแล้ว ก็มาถ่ารุ่นรอบ ใกล้ๆนี่แหละครับ ว่ามัน จะผ่านบอนะครับ ก็ นานนะครับ <laughs> ต้องขออภัย FC นานมากครับเป็นเดือน มีไม่น้อยกว่า4 สัปดาห์แน่นอน โดยติดภารกิจนะครับ ก็มีคอนเทนต์เยอะแยะมากมายนะครับ ในหัวแต่ว่ามันติดธุระนะครับตั้งแต่งานศพยา นะครับยากเวียก เพื่อดูแลพี่น้องไทเฮาดูแลฟาร์มนะครับ ก็ไปสู่ผลสำเร็จมากยิ่งขึ้นนะครับ ก็มื้อนี้หวังว่านะครับฝันดีฝันดี นอนเฮือนพี่ดาบนะครับชอเมืองสุข อาจจะถึกรางวัลที่หนึ่งก็ได้ นี่วัวเทา ตัวนี้วัวเทา JD ฮัตจิน อเมริกา ตัวนี้ผสมแล้วเจ้าของมันดีใจหลายเพิ่นว่า มาได้สมก่อนหมู่ นี่ดากเป็นดาก เนื้อเป็นเนื้อเอาว่า เจ้าของเพิ่นสมเองนะครับ ผมชี้เป้าให้ผมอัลตราซาวด์เบิ่ง ไข่ นะครับ ไข่ตกข้างใด เฮาก็สิผสมข้างนั้นเพิ่น บีบให้เพิ่นผสมเอง นะครับแซวเพิ่นอยู่คันสมบ่ติดนี่ ก็ผมชี้เป้าให้ถูกอยู่คนยิงยิงผิด นะครับแซวกันเล่นอยู่ เดี๋ยวมารอลุ้นกันนะครับ ประมาณสักปลายๆเดือนนะครับ ตัวนี้ เดี๋ยวได้ผลจังใดก็อาจจะลงให้พี่น้อง FC ได้เบิ่งอีกเทื่อนึงนะครับ เดี๋ยวว่างจังใดนะครับเดี๋ยวผมจะลงคลิป ไปเรื่อยๆนะครับ ขออภัย FC นำขออภัย FC เหมือนกันนะครับ มีหลายเคสนะครับ พื้นฐานตั้งแต่ขุดเขา อัลตราซาวด์ก็ดีหรือเกล็ดเล็กเกล็ดน้อยก็ดีนะครับจะพยายามลงให้นะครับ ฝาก กดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตาม กดซับตะไคร่หัวสิงไข่ใบมะกรูดก็ว่ากันไปนะครับไอ้เฮามันสายม่วนอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าม่วนจังไดให้ได้เก็ตความรู้นำ นะครับ มันมีแง่คิดมากมายนะครับ แง่คิดเรื่องเลี้ยงวัวมากมาย ฝากประโยคไว้สำหรับ FC คือ มีเงินซื้องัวอย่างเดียวบ่น่ากลัวเท่ากับเฮ็ดจั่งใดให้งัวท้อง นะครับ เพราะหยังคือว่าจั่งซั้นเพราะว่า เฮาซื้อแม่พันธุ์เข้ามาเพื่อผลิตลูก เมื่อใดก็ตามที่ไม่ท้องจะเงินหมื่นเงินแสนเงินล้าน ถ้าไม่มีลูกมันจะจบที่สุดท้ายก็คือขายเนื้อนะครับ แต่มีข่าวดีนะครับในทีมของเฮานะครับ ในกลุ่มพี่น้องเลี้ยงวัวบราห์มันนะครับ ที่อุบลตอนนี้ฝากอีที่ฝากอุ้มบุญติดไปแล้วตัวหนึ่งนะครับ ฝากกับชาโลเล่นะครับ เดี๋ยวจะนำเรียนนำเสนอเรื่องอุ้มบุญในงัวให้ฟังอีกทีนึงนะครับ <coughs> เหมือนแท่ฝากเนาะครับเนาะเอาเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ